สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ วันนี้ jk พาทุกท่านมาชมกับ Toyota Vios นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์ห้า เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ราคาถูกมากค่ะทุกท่าน หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้นะคะ ไม่ว่าจะซื้อไปใช้เองหรือว่าจะซื้อไปขายต่อนะคะ ก็ไปได้แบบสบายๆเลยค่ะ Toyota Vios นะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาท รถยนต์ปี ศูนย์ห้า ขายตามสภาพ ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ คันนี้ เครื่องเกียร์ปกติค่ะ ภายในสะอาด แอร์เย็น เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ หน้าเดิมหลังเดิมค่ะ สีสันก็มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะคะ ภายในสะอาดแบบนี้เลยค่ะ เบรกมือใช้งานได้ปกตินะคะ กระจกขึ้นลงใช้งานได้ครบค่ะ สนใจนะคะ ไปดูรถก่อนได้ค่ะ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดสระบุรี ก่อนออกเดินทางก็ต้องนัดหมายกับผู้ขายกันก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว และเพื่อประโยชน์ของท่านเองด้วยนะคะ นัดหมายกันล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูรถไปทดลองขับค่ะ รถคันนี้ติดแก๊สนะคะ ทุกท่านเป็นแก๊ส แอล พี จี นะคะ เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดแอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ โทรไปคุยก่อนได้เลยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ